ใครกัน
หนอน
เฮ้ยมึงบอกพวกมึงหยุดล้ำก่อนได้ไหม
เอาลงให้หน่อย สุดยอด
กูจะแนะนำตัวให้รู้จัก กูเนี่ยแหละเว้ย ขุนโจรกฤษณะ
ที่เรามาวันนี้ เป็นกองทัพขององค์อัศนัย ต้องการจะมาปราบขุนโจรกฤษณะ
อืม
เอาสิวะ
ท่านเป็นใครกัน
ฟังให้ดี กูเนี่ยแหละขุนโจรกฤษณะ
กองโจรอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง เจอก็ดี
เจอก็ดีแล้ว บอกเราทีเถิด คนไหนกัน ขุนโจรกฤษณะ
มึงบ้าไหมเนี่ย
เออ
กูเนี่ยขุนโจรกฤษณะ
ขอเดชะ
มันเริ่มงงแล้ว
เจอกองโจรแล้ว
<laughs> ถามเลย
แต่ยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนไหนเป็นขุนโจรกฤษณะ มึงเป็นใคร
มึงบอกมันดิ
มึงก็บอกเขาไปดิ
บอกแล้ว
พี่ครับไอ้นี่ชื่อกฤษณะครับ
เฮ้ย มึงเล่นเหรอไอ้กฤษณะ
เออ
แหมต้มตุ๋นกูอยู่ได้ตั้งนาน
กูก็พูดแบบมึงนะ
เสียงไม่มีอำนาจ
ไอ้คนใส่แว่นน่ะชื่อกฤษณะพระเจ้าค่ะ
เจอตัวมาแล้วใช่ไหม
ไอ้นั่นชื่อกฤษดา
ครับ
กฤษดาพระประแดงเหรอ
ใช่แล้ว มันไปซื้อแหนม แถมพริก มันบอกงั้นไม่เอาแหนม เอาพริกขีดหนึ่ง ไอ้เหี้ย มึงนี่มันแน่จริงๆ
เราให้นามว่าอัศนัย เราอยากจะรู้ว่า ใครกันขุนโจรกฤษณะ
น่ะ ก็บอกอยู่เนี่ยว่าเขาคือคุณโจร
กูเนี่ยคุณโจรกฤษณะ
เนี่ยนะขุนโจรกฤษณะ
เออ
คนเนี้ย
มึงคิดผิดแล้วล่ะ
ทำไมวะ
ที่จะมาสู้รบกับเราอัศนัย
มึงมีอะไรดี
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
อะไรวะ
มึงลองมองกูให้ดีสิวะ แล้วมึงจะรู้ว่ากูอัศนัยเนี่ย
ทำไม
เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดาโอ้
โอ้ เฮ้ย
เอาแล้วไอ้โดน
โอ้ เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
กูจำได้
เออ
ที่มึงซื้อสับปะรด
เฮ้ยหนอน
เฮ้ย
หนอน หนอน
ไอ้โธ่ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มันมีวิชา
มันชาอะไรล่ะ
นะ มันทำให้เราชักอะ
ไม่ใช่ เราคงเป็นของเราอยู่แล้ว
ตกลงกับมัน
เฮ้ย ไอ้คุณโจกิษณะ ตกลงกันก่อนว่าถ้าเกิดระหว่างการต่อสู้ ถ้าเกิดเจ้ากูชักเนี่ย อย่าซ้ำนะ
ตกลง เป็นไง
เมียน
เข้ามา
เฮ้ยเก่งๆก็เข้ามาดิวะ
เฮ้ยนะเฮ้ย
เฮ้ยเราไป
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยอมไม่ได้
ไม่เล่นด้วย
นี่นี่คนเดียวพอ
เข้ามา
มีเรียกตัวมัน
โอ้
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ห้ามซ้ำชักห้ามซ้ำ
อะไรวะเนี่ย
หนอน
เฮ้ย
มา
เฮ้ยคิด เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้
เฮ้ย
ย
แหละ
โอ้
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
อย่าอยู่เลยเอาระเบิดไปแดก
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนีเว้
ไอ้หนุนครับเขวี้ยงระเบิด
ย
ไอ้พวกนั้นตกใจหนีกันหมดเลยท่านผู้ชมที่เคารพ
อ้าว
ไอ้หนุนโชคร้าย
เฮ้ย
โดนระเบิดตัวเองเสียชีวิต
เฮ้ย ขนุน
ไอ้หนุนลองเคลียร์ดูนี่ตายไหม
ขนุน ขนุน
อ้าวยังนี่หว่า
มานอนทำไมเนี่ยขนุน
มาเขียนลูกกองไหม
มานอนเล่นทำไมเนี่ยขนุน
เพียงระเบิด
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
เห็น
เราอัศนัยกำลังจะ ฆ่าไอ้ขุนโจรกฤษณะเลย
อ่ะ
แล้วขนุนมาอะไรเปี้ยงระเบิดเนี่ยมันหนีไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ที่เห็นเมื่อกี้
นิดเดียวเอง
ที่เห็นเมื่อกี้ไม่ได้จะฆ่าเขานะ
เฮ้ยยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยขนุนเนี่ยไม่น่าพามาด้วยเลย
เอา
แป๊บ
โอ้โห
แป๊บ ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
เดี๋ยวตกล่องจะขำให้
แป๊บ ไอ้ขุนโจรกฤษณะ ถ้าพวกมึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ย ยกพวกกลับมาอีกใช่ไหม
เมื่อขุน
ไอ้จริงมา
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
โจรได้ยินแล้วเฮ้ยใครพากูนะเฮ้ยเอาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
เจ็บใจยิ่งนะ จะฆ่าเสด็จพี่อัศนัยได้อยู่แล้วเชียว เป็นเพราะไอ้ขนุนแท้ๆเลย ไอ้ขนุนมาช่วยไว้ จะขอสาบานต่อหน้าฟ้าและหน้าดิน หากแม้ฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันยืน ยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนนั่งลงลุงเป็นห่วงมึงอะเออ
แล้วคอยดูนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่ง ยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนสงพระนอน
และคอยดูนะถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนอนยังไงมันก็ต้องตาย
ยืนก็ตายนอนก็ตายเอาจัดการเลยเฮ้ยเฮ้ยจู โอ้โห
แมนแมนแมน
เฮ้ยไม่ใช่หมอไต ไอ้เต๋า
อะไร
โอ้โหแล้วมีดติดเลยมึงทำอะไรกูเนี่ย
แทงตูด
แล้วคนเยอะเลยเต๋า
ทำไมแล้ว
มีดติดแล้วกูจะเดินยังไง
มันก็เดินหนีไปแช่ นี่
มึงนี่ตลกจริงเชียร์ มึงรู้ไหมเนี่ย
ไป ไปเอาออกในห้องน้ำได้
มึงแดกมานี่มันติดเนี่ยแล้ว มึงรู้ไหมว่าคืนนี้
ทำไม
กูจะไปเที่ยวต่อนะเนี่ย
โอ้โห
ลิเกเลิกเนี่ย
มึงจะ มึงจะเที่ยวไหน
นี่ไงนี่นี่นี่เต๋าเขาว่านี่นะ ตลาดนัดเนี่ยตลาดนัดนภาวานี่โอ้โหของเด็ด
ไหว
กูนัดกันไว้แล้ว
เขาเปิดเก้าโมง
ไม่ใช่เที่ยวตลาดนั้นอย่างนั้นเที่ยวแบบนี้เนี่ยร้องคาราโอเกะอะไร
ว้ายอะไรวะในเรือมีคาราโอเกะด้วยเหรอ
ไม่ใช่ร้านแถวนี้มันเยอะนะเขาว่าของดี
เออเออ
กูนัดกันไว้แล้ว
ใครมั่ง
อ้าวมีนะ ไอ้บาส
โอ้โห
ไอ้บิ๊ก
ไอ้นี่
ไอ้เบลไอ้ปาร์ค
โอ้ หัวกะทิทั้งนั้น
พี่ออส
โอ้มีพี่กูด้วย
แหมถ้าเป็นไม่รู้มึงอะคนขับรถ
โอเคโอเค พูดทำไมแล้ว
เออ
เดี๋ยวคืนนี้อดเดี๋ยวคนจับตามอง
งั้นเอาออกให้กูก่อนนะเพื่อน
ไป
เออเต๋าออกดีๆไว้มันติดเต๋าเออเต๋าไอ้เต๋า
นี่
มึงตลกอะไรเนี่ย อายแม่แม่เขาไหมเนี่ยเอาออกดีๆดิอายเขา
อ๋อ
เออดีๆเรื่อยๆเรื่อยเพื่อนเรื่อย
เออ
เออโอเคไอ้เต๋า
เป็นไง ฮะ
คืนนี้ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
สบายตัวแล้ว
อุ้ย ชอบมีด มันน่าหลงไหลตรงไหนวะ อ่ะ อ่า พระองค์ท่านอัศนัย องค์อัศนัย
ว่าไงขนุนโอ้
โจรไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วใช่ไหม
ไปหมดแล้ว
อืม
ไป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  เราชนะแล้วพระเจ้าค่ะ
เราชนะแล้วนะ
จ้ะ
ใครเมื่อกี้อุ้ย หนุน ช่วยหน่อย
เฮ้ย
ฉากนี้ยังไม่ต้องกันม่าน อะไรมาติด
ไปติดแต่สิ ไอ้คุณจบ หนุน อ่ะ มันไปแล้ว เป็นไรอ่ะ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยอะไรเพิ่งฉากสองเนี่ย ยังไม่ชินอีกหรือไง
อ้าวไม่ชิน
เราชนะแล้วใช่ไหมขนุน
เราชนะแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปดินโยนก
ดีเลย
ไปกราบทูลให้เสด็จพ่อท่านได้รู้
อืม
ท่านจะได้สบายใจ
พระเจ้าค่ะ
แล้วก็ขนุน
อะ
เดี๋ยวขนุนน่ะเตรียมทองไว้หีบหนึ่งด้วย
เตรียมไว้ทำไมแล้ว
เราอัศนัยน่ะจะนำทองหีบนี้ไปให้กับราณี
อ๋อ
เป็นของขวัญให้กับพระคู่มั่น
ได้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 
เฮ้ยขนุน
ทำไมอ่ะ
จะได้เจอกับราณีแล้วมั่นหมายกันไว้ตั้งนาน
ลานีอ่ะแล้วมันหมายไว้ตั้งนานแล้วแล้วเราก็ไปไปเจอเขาอะแล้ว
ใช่
อุ้ยลานีต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยอ่ะ ลานีอ่ะ
เขินอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เขินแทนเผื่อเขินมากจนล้นออกมาถึงกระหม่อมฉัน
ก็ต้องเขินอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอลานี
จะได้เจอกับราณีใช่ไหมแต่ ตายแล้วขนุน
หืม
แล้วถ้าเกิดว่าราณีเขาเห็นว่าเราอัศนัยเป็นง่อย
เออว่ะ
เขาจะรับได้หรือเปล่าจะยอมแต่งงานกับเราหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทำยังไงดีเนี่ย
งั้นเราไม่ต้องไปอะ
ไป
ไม่ไป
ไปเอาตังค์ก่อนสิ
อ๋อ หาค่ารถค่ายา ขอบคุณครับแม่มอบสอนราม
เร็ว
ครับ
มอบรางวัลให้พระเอก
ขอบคุณพี่นุ๊กนะครับ
ศรราม
ขอบคุณนะครับ
คนเดียว
สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัล
คนเดียวเลย ไป
มา แล้วจะทำยังไงดีฮะถ้าราณีไม่ยอมแต่งงานแล้วกับเราอัศนัยเนี่ย
อือ
เสียใจแย่เลย
แล้วเราก็ไม่ต้องไป
ไม่ได้ไม่ไปไม่ได้
งั้นเราก็ไปหาเขาเลย
ถ้าไปราณีก็รู้ว่าเป็นง่อยสิ
ก็ไม่ต้องไปนอนอยู่บ้าน
เอางี้ไหม
เอาไงอะ
เลิกเลย
ได้เลย ลา
เดี๋ยว
ลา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  อันนี้เพลงลาวใหม่เดี๋ยวแต่งให้
จะมาลาอะไรเล่าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นอ๋อนึกออกแล้วขนุนขนุนรักเราหรือเปล่า
เอาไง รักพระเจ้าค่ะ
รักแน่นะ
จ้ะ
งั้นยืมแขนข้างหนึ่งดิ
โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย ยืมแขนข้างเดียว
จะเอาไปทำไม
แล้วไหนบอกว่ารักเราอัศนัยไงยืม
ไม่ได้แขนก็ต้องเก็บไว้
เข้าใจผิดแล้วนี่ขนุนคิดว่าจะตัดแขนไปใช่ไหมเนี่ย
อือฮะ
ไม่ทำอย่างนั้นหรอกเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ทำยังไงอะ ทำไง
ขนุนมายืนข้างหลังเราอัศนัยนี่ ยืมแขนข้างยืนข้างหลัง มายืน
ข้างหลังเนี่ย
มายืนข้างหลังสิ
มันจะเดินทำไม อยู่เฉยๆแหมเป็นง่อยเนี่ยขยันเดินซะด้วย
นี่ยืนข้างหลัง
นายข้างหลัง
เอาแขนข้างนี้ออกมา อ่าเดี๋ยวอัศนัยเก็บแขนข้างนี้ใช่ไหม
จ้า
แล้วอัศนัยใช้แขนข้างนี้
เอา
แหม
เอาเอาไว้ตรงนี้ได้แต่อย่าเขี่ยสะดือนะ บ้าจี้อย่าแซ่
ไม่เกี่ยวหรอกอ่า แหมแล้วรู้ใจซะด้วย ใส่ชุดสีเดียวกันพอดีเลย
นั่นไง รู้กระหม่อมฉันรู้แล้วว่าพระองค์น่ะจะต้องใส่สีฟ้ามา กระหม่อมฉันก็เลยใส่สีสดฟ้ามาเลย
นี่นะนึกภาพออกไหมยืมแขนข้างนี้ของขนุนใช่ไหม
คือทำแทน
ถูกต้องแล้วขนุนก็ลำสวยๆเลย
ได้
เดี๋ยวเราลองมาซ้อมก่อนสมมติว่า ผู้ชมด้านหน้าเวทีเนี่ยเป็นราณี
จ้ะ
แล้วก็เข้าไป รา ราณีจ๋า
อันนี้คือสะกิดไหล่เขา
เอ๊ะ ราณี อันนี้สะกิดใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะราณีไม่หันมาเลย
สองครั้งแล้วนะ
ราณี ราณี
ลาแหม
เฮ้ย อันนี้ทำอะไรน่ะ
มึงน่ะมาเล่นตัวนะ
ทำไมโหดจังเนี่ย
อันนี้คือตบคว่ำลงไปนอนกิ้งแล้วนะ
ไม่ได้ มันเป็นพระคู่มั่นจะไปใช้ความรุนแรงไม่ได้
อ๋อ โอเค
เออเราใช้นิ้วเกี่ยวตาเอา
<laughs> ไม่ต้อง
สมมติราณีหันมาปุ๊บ
หันมาอัพ
ฮะ โอ้โหราณีสวยเหลือเกิน สวยจริงๆเลยราณี เป๊ะมาก
ไม่เคยพลาด
มาซ้อมบทบ้าง ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ฉันรักเธอข้าฟ้า
ตามมา ฉัน อ้าวอะไรเนี่ย
ฉันไง
ฉันอะไร
พระเขาเขาฉันอย่างนี้เนี่ย
ไม่ อันนั้นฉันของพระสงฆ์
อ๋อ
อันนี้ฉันเนี่ยตัวเรา
ฉันตัวเรา
เออ ฉัน ใช่ <laughs> รักเธอ มาลองกันเลยมาลอง เท่าฟ้า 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 ขนุน
ทำไม
ลำไม่สวยเลย
ก็ถูกแล้วอ่ะ
ไม่ได้เราจะบอกรักราณีเขานะเราต้องลำสวยๆทำ
อ๋อ
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวลำให้ดู
มันทำไง ฉัน
ฉันเนี่ยดูนะ
ฉัน
อ่า
อันนี้ฉันพระสงฆ์
ฉันหิวเอาใหม่อันนี้นี่ฉันนี่นี่เห็นไหม
อ่าฉันตัวเรา
รักเธอ
รักเธอ เหนื่อยเว้ย
เท่าฟ้า ดูนี่ดูดู เห็นไหม
ชี้ยังน่ะ
นี่ไงฟ้าต้องให้สวยๆแบบนี้
เออเหอะนี่ฟ้าหรือก้อนเมฆเนี่ย
อยู่บนฟ้าเหมือนกัน
เดี๋ยวก็บอกจะไปเตรียมทองพระเจ้าค่ะ
อย่าลืม ทำให้ดีๆนะอย่าให้ราณีรู้นะว่าเป็นง่อย
ได้เลยไม่ต้องห่วง
ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย
ราชนิกูล
นะสนิท ก่อนพบราณี ใจ พี่เป็นทุกข์ เกรงช้างกระตุกตาตั้ง บอกเจ้าขนุน
พระเจ้าค่ะ
คุณนางโปรดฟังเราอ้างเอื้อนเอ่ยบอกกัน เจ๋งเจ๋ง อย่าเกรงใจ กระตุกเมื่อไร ตีเลย
เชิญเสด็จ ก่อนฉันจะไปเตรียมทองพระเจ้าค่ะ
อย่าลืมทองนะ
ไปกัน
หลังจาก
ไปหาราณี
นัดแนะซ้อมกับเจ้าขนุนแล้ว
ไป
ราชบุตร